ก็ถึงเวลาเปิดตัวนักร้องนำ Retrospect ค่ะ ได้มีการคว้าเก้า จิรายุเป็นนักร้องนำคนใหม่
ก็ถูกทำให้ตายได้เหมือนกัน
ถือว่าเป็นการได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งเหมือนชื่อเพลง
แต่สิ่งที่มีค่าก็คือเมื่อเราผ่านมันมาได้แล้ว
ชีวิตหลังความตาย ที่เก้าเนี่ยเขามีโอกาสโชว์พลังเสียงกับวง
คนส่วนใหญ่ครับที่เขาเคยผ่าน
งานนี้หลายคนอาจจะมองต่างนะว่าเออความเหมาะสมมันใช่เหรอแต่เก้าเขาก็เข้าใจความเห็นของแฟนคลับนะคะ
เรื่องแย่ๆมา มันจะสามารถยินดีกับชีวิตได้ง่าย
ตัวเองอยู่ในฐานะแฟนคลับของวงนี้มาก่อนเนี่ยถ้ามีคอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์ เขาก็พร้อมจะรับฟังเพราะอยากจะเก่งขึ้นค่ะ ซึ่งสมาชิกวง Retrospect ก็เผยว่าครั้งนี้เหมือนเหมือนเป็นโอกาสครั้งที่สองในชีวิตเลยทีเดียวนะ
มันมันอยู่นอกเหนือกับคำว่าวางแผน เพราะว่ามันไม่มีแผนอะไรที่สามารถวางได้ในช่วงเวลาที่ที่วงขาดสมาชิกอยู่ แต่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยด้วย จะว่าความบังเอิญก็คงใช่ด้วย แต่ว่าผมว่าหลาย ๆ อย่างมันมันมัน มันเหมือนถูกถูกลิขิตไว้ประมาณหนึ่งนะแล้วก็ถือว่าโชคดีด้วยที่ได้ได้ได้เจอกัน แล้วก็ได้มีกันและกันในวันนี้
เป็นบุพเพสันนิวาส
ก้าวที่มาที่ไปที่มาแจมก็คือเกิดจาก
อุ้ย เขินเลยอะอะไรนะครับ
ที่มาที่ไปก็คือเกิดจากหนูไปขึ้นเวทีบ่อยๆเหรอคะหรือว่าไงเอ่ย
ครับ ก็คือจริงๆเริ่มแรกเนี่ยก็คือ เหมือนผมผมก็มีโอกาสได้ร้องเพลงของพี่ๆ Retrospect อยู่ในรายการนะครับ ถ้าเคยเคยดูแล้วก็เอ่อหลังจากนั้นมันก็เหมือนมีการติดต่อแล้วก็ คือเหมือนมีกระแสเชียร์ที่จะให้เราไป อ่าลองแจมกับพี่ๆเขาดู ตอนแรกผมก็ไม่ได้รู้จักกับพี่ๆเขาเป็นการส่วนตัวก็เกรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราคิดว่าตอนนั้นผมทำ YouTube แล้วผมก็ค่อนข้างที่จะบ้ายอดวิวอยู่เหมือนกัน แล้วก็เลยติดต่อพี่ๆเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าเอออย่างน้อยๆก็คงดีนะ ได้รู้จักกับพี่เขาไว้ คือผมไม่ได้คิดจะไปออดิชั่นแบบจริงๆจังคือเราไม่คิดว่าพี่เขาจะเลือกเราอะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ Retrospect มากๆที่ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่ว่ามาร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นเรื่องที่เราทั้งสี่คนเอ่อ ก็กำลังช่วยกันพยายามหาช่องทางหาลู่ทางที่ที่ที่มันเหมาะกับวงมากที่สุด ซึ่งตอนนี้เราก็เอ่อกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำเพลงต่อๆไปเพิ่มอยู่ด้วย ก็คิดว่าอยากให้พี่ๆรอรอชมรอรับรอให้กำลังใจ Retrospect ต่อไปด้วยครับ
ทุกคนพร้อมด้วยกัน ตั้งสุดท้าย ชีวิตหลังความตาย Wake up เอาให้ลั่นลิโด
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ